สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมช่อง เป้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้เป้มีรถ หนึ่งจุดห้า นะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัวมิดเลยดูรองท็อปเลยนะครับบอกเลยว่า มาไวไปไวรอบที่แล้วมาเจ็ดคันหมดเจ็ดคันนะครับภายในสองวันหมดเลยนะครับเรียกว่าติดจองจากไฟแนนซ์จบกับรถกับรับรถกลับบ้านไปก่อนปีใหม่กันหมดแล้วนะครับคราวนี้คันนี้มีคันเดียวเข้ามาแค่คันเดียวนะครับตัวมิดนะปีสิบเก้าไมล์แค่ เก้าหมื่น นะครับมีคันเดียวนะครับดังนั้นครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับใครช้าอดนะครับผมบอกก่อนเลยลงปุ๊บลูกค้าจองปั๊บนะครับดังนั้นรีบโทรมาใครเห็นแล้วนะครับ รองท็อปไมล์แท้ปีสิบเก้าน็อตไม่มีขยับสักตัวสีเดิมไม่เคยเคลียร์โทรหาผมนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับรีบโทรหาผมด่วนๆเลยนะครับคันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญานะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า เริ่มต้นนะครับหรือโปรขับฟรีเก้าสิบวันก็เลือกเอาเลยนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดตัวนี้กันนะครับบอกเลยตัวรองท็อปตัวนี้ตัวมิด หนึ่งจุดห้า นะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับใสๆเงาเงาไฟหรี่ไฟเลี้ยวฮาโลเจนไฟ light guiding เป็น แอล อี ดี นะเป็น แอล อี ดี สวยสปอร์ตโฉบเฉี่ยวน่าใช้น่าขับขี่นี่คือ Vios อึดถึกทนประหยัดอะไรหาง่ายนะครับดอกเบี้ยถูกโปรพิเศษของเพชรยนต์นะครับทีแฟนดอกเบี้ยพิเศษถูกกว่าใครแน่นอนนะครับในบรรดารถมือสอง สภาพเหมือนป้ายแดงคันนี้เลยนะครับไฟ light guiding ครับมีทั้งซ้ายและขวานะครับมีมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจอะไรไปนะครับเห็นรถสวยขนาดนี้ไม่ใช่ป้ายแดงนะแต่สภาพมือสองราคาถูกกว่าป้ายแดงไปนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่คุณได้เหมือนรถสภาพป้ายแดงไปเลยนะครับกระจังหน้าสีดำเงาเป็นลายแถบแบบนี้นะครับตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสวยสูสวยดูดีลงตัวน่าใช้น่าขับขี่นะครับสีผิวพรรณนะครับชัดเจนไม่มีรอยบุบรอยคิ้มเสียงใสๆกังวานกังวานบางๆเฉียบๆเรียกว่าค่าสีตามมาตรฐานของโรงงานเลยนะครับ สีผิวพรรณนะครับสวยเดิมแนบชิดสนิทกันแบบนี้ตัวยางนะบอกเลยนะครับยางสภาพเดิมๆนะครับ ของยางทันเดอร์นะ แม็กเดิมๆแม็กเป็นสีเทาดำนะครับคู่หน้าเป็นดิสเบรก เอ บี เอส นะตัวยางดอกเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแทบจะเต็มเหมือนเต็มร้อยเลยนะดูดิสภาพนะครับเนี่ย พลาดได้ไงนะครับพลาดได้ไงคันนี้ รถนะครับขอบสิบห้า ดอกเต็มๆนะครับซุ้มล้อโปร่งล้อนะบอกเลยสภาพเดิมๆนะครับหัวโช้คก็เดิมนะรอยมาร์ค คิว ซี ยังไม่หลุดไปหายไปไหนเลยนะครับเรียกว่าได้เหมือนรถป้ายแดงนะครับบอกเลยช่วงนี้ใครซื้อรถมือสองนะบอกเลยคุณได้ คุ้มมากๆกับราคาก็คุ้ม คุณภาพก็คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับซื้อกับผมนะผม คิว ซี ให้หมดแล้วนะครับรถเดิมๆนะแล้วผมพาพี่ดูมาอีกรอบหนึ่งนะกระจกเดิมๆของโตโยต้านะครับโลโก้เดิมๆเห็นไหมเนี่ยเดิมๆโตโยต้าเลยนะครับ หูจับนะเอ้ยขอไปครับกระจกซ้ายขวานะครับก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะผมตื่นเต้นนิดนึงนะเพราะว่าตัวเนี้ยต้องรีบถ่ายรีบส่งนะครับให้ลูกค้าดูนะครับประมาณเจ็ดคนที่รอรถรุ่นนี้อยู่นะใครโอนก็โอนก่อนจองก่อนนะครับได้ไปก่อนนะ เช็คเครดิตตัวเองนะไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับออกได้หมดเลยพนักงานรายได้นะบอกเลยครับคันนี้ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทนะรายได้ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน ออกได้นะครับไม่ติดแบ็คลิสต์ ไม่ติดล่าช้าใดๆออกได้หมดเลยนะครับ ประตู เปิดได้ปิดได้สบายสะดวกสบายไม่ตกใดๆทั้งสิ้น หูจับนะครับเป็นโทนเดียวกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับฟิล์มติดมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับสีดำๆแบบนี้ฟิล์มทึบๆป้องกันแสง ยู วี ติดให้แล้วเสาวิทยุนะครับเป็นแบบกันสัญญาณรบกวนนะครับตัวใหม่ๆ นวัตกรรมล้ำๆนะครับ เชื้อเพลิงเบนซินนะฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับสีผิวพรรณชัดเจนนะครับไฟท้ายเป็น สีแดงตัดใสแบบนี้ไฟหรี่ไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนนะครับโลโก้ Vios อยู่เดิมๆกล้องถอยมีให้ครบแบบนี้แล้วนะครับกล้องถอยมีแล้วนะกล้องถอยมีพร้อมจอก็มีให้ครบจอทัชสกรีนด้วยที่สำคัญนะครับ คุณภาพตัว Mid แต่ได้ได้ได้สเปคเหมือนตัว High นะครับอย่าพลาดเลยอย่าพลาดเด็ดขาดนะ กระจกไล่ฝ้านะครับมีให้ครบใสๆกระจกวิ้งวิ้งนะครับ ไล่ฝ้าก็มีให้ครบไฟเบรกโดยสารอยู่ตรงกลางนะครับ ดูท่อหน่อยเป็นยังไงท่อเดิมๆนะครับช่วงล่างเดิมๆนะครับแน่นๆเลยอ่ะคราวนี้สีผิวพรรณสวยขนาดนี้แล้วมาดูข้างใน เดี๋ยวเปิดดูข้างในกันเลย ดูเบาะนะครับเป็นเบาะหนังแบบใหม่ด้วยนะลื่นๆตึงๆแน่นๆแบบนี้ไม่เจ็บไม่ช้ำนะครับสีเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ เปิดดูภายใน สภาพสวยๆเดิมๆนะครับออกได้ทุกอาชีพนะรายได้ หมื่นสองพัน ก็ออกได้แล้วนะครับ กระจกนะครับไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้หนึ่งบาน center lock มีให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับล็อกกระจกได้นะนี่ soft touch สีดำ ตัดกับสีบรอนซ์เงินสวยลงตัวนะครับเบาะคู่หน้าเป็น bucket seat แบบนี้สีดำแบบหนังแบบนี้ตึงๆเปี๊ยะๆแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตแอร์แบ็กมีให้นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับปรับโหมดได้นะครับ ไมล์เท่าไหร่อย่าให้ดูนะไมล์ไหมไมล์บอกเลยไมล์น้อยมากๆไมล์เก้าหมื่นนี่ดู ทะเบียนคันนี้ห้าสามศูนย์สองนะครับกุญแจเป็นคีย์ไขแบบนี้เลยนะครับ เสียบ เปิด แล้วก็บิดสตาร์ท ชึ่งเดียวติดครับเป็นไง ช่องนี้ไว้วางอะไรครับอันนี้ไว้วางแก้วน้ำแก้วกาแฟตรงนี้วางได้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าพับได้เปิดได้นะครับนี่พับได้เปิดได้แบบนี้เลยนะครับสะดวกสบายทันสมัยนี่คือ Vios หนึ่งจุดห้า Mid แท็ก ที อาร์ ซี ก็มีให้พร้อมมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับเวลาฝนตกถนนลื่นนะครับเปิดตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับนี่คือระบบนวัตกรรมใหม่ๆของ Vios หัวเกียร์นะครับเป็นดำเงาแบบนี้เมทัลลิกนะครับ ชุดเป็น ซี วี ที นะ ซี วี ที เบรกมือ manual นะ เบรกมือ manual นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกัน ภายในนะครับนี่จอ touch screen จอ touch screen นะครับ ยู เอส บี ที พี Link ต่อได้หมดเลยนะวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับต่อได้หมดครบเลยนะครับ อ่ะปรับเบาแอร์หน่อยเบาแอร์หน่อยแอร์เป็นดิจิตอลนะแอร์ดิจิตอลออโต้นะครับนี่พร้อมจอบอกสถานะของพัดลมบอกอุณหภูมินะครับจออ่ะ ดูนะครับวิทยุก็ต่อได้นะ วิทยุก็มี เครื่องเล่นต่างๆก็ต่อได้หมดเลยนะครับ ผมให้ดูอะไรผมให้ดูกล้องครับนี่ปึ๊บ มือใหม่มือเก่าครับไม่ต้องกลัวครับนี่ มีกล้องให้ครบเลยอย่างนี้ครับมีกล้อง มือใหม่มือเก่าไม่ต้องกลัวจะถอยไปชนใครนะครับมีกล้องมีเซ็นเซอร์ให้รู้ให้อยู่แล้วนะหรูหราน่าใช้นะครับหรูหราน่าใช้ช่อง ยู เอส บี ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีให้ครบแล้วมีแล้วครบแล้วนะ นะพี่นะครับเนี่ยมันน่าใช้ขนาดนี้ครับอย่าพลาดเลยครับผ่อนแค่ หกพัน นะครับผ่อนแค่ หกพัน อ่ะมาดูเลขไมล์ไมล์เก้าหมื่น ไมล์เก้าหมื่น นาฬิกาบอกเวลาก็มีครบนะครับพร้อมสถานะเกียร์ ไมล์ เก้าหมื่นเท่านั้นนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดตัวรองท็อป แอร์แบ็กมีให้ครบครบชุดแต่งดีไซน์สวยทรงสปอร์ตนะครับสีพิเศษนะครับสี pink ๆแบบนี้เลย ที่สำคัญนะครับรถมีเล่มเล่มนะโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อให้นะ อ่ะดูครับนี่ ที่มาที่ไปชัดเจนสี่สูบ พันสี่ร้อยพันอ่ะพันห้าซีซีแหละร้อยแปดแรงม้านะครับเนี่ยอยู่เดิมๆชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้มาจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ รถบ้านมือเดียว ใครหาอยู่นะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะ ไม่ต้องดูคลิปจบนะครับโทรหาผมได้เลยไปไปดูห้องเครื่องกัน สภาพห้องเครื่องนะครับบอกเลยเปิดมาสะอาดสะอ้านสวยๆเดิมๆนะครับไม่มีแต่งไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นหัวน็อตไม่มีเข็มสักตัวนะครับเป้เป็นช่างอยู่แล้วนะเรื่องรถไม่ต้องห่วงครับปลอดภัยหายห่วงผมมีความรู้เรื่องรถนะผมดูให้เลยนะครับ รีวิวตามความจริงนะครับไม่เข้าข้างบริษัทนะถ้ารถโดนบอกว่าโดนนะครับไม่ใช่รถโดนแล้วบอกไม่โดนไม่ได้นะหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีไข อ่ะเดิมนะเดิม แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับขาหน้าเดิมตะเข็บเป็นอาร์คของโช้คเดิมนะครับนี่เดิมๆเลยเดิมๆเสียงเครื่องเดิมๆนะครับสายพานสะพานไม่มีหย่อนนะของเหลวของเหลวเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะ น้ำมันเครื่องนะครับถ้ามันดำเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะ มกก็มีครบอยู่เลยครับเนี่ยโลโก้มกเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับสักตัวนะครับแผ่นฉนวนความร้อนก็อยู่เดิมๆนะครับ โปรขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า เริ่มต้นใครสนใจนะครับรีบทักหาโทรหาผมด่วนๆเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับออกได้ทุกอาชีพรายได้ หมื่นสองพัน ขึ้นไปนะครับมีที่ทำงานชัดเจนมีสลิปเงินเดือนก็ยิ่งดีเลยนะครับ statement ย้อนหลังหกเดือนออกได้เลยนะครับเดิมเดิมเนี่ยซีซิลิโคนยาแนวอ่าเดิมฝาเดิมนะฝาเดิมฝาแท้นะครับฝาเดิมฝาแท้นะ ฝาเดิมฝาแท้ รูกลมคมกริบนะครับนี่คือฝาเดิมแท้ๆของ Vios แอร์แบตของเครื่องเดิมๆเดินนิ่งเงียบสนิทนะครับแอร์ทำงานปกตินะครับคราวนี้ ข้างหน้าเดิมหมดแล้วอ่ะผมพามาดูหน่อย อ่ะหัวน็อตซ้ายขวาเดิมป่ะเดิมเดิมไม่แกะไม่ไขนะครับ อ่ะให้ดู ดึงมันไม่ค่อยไม่ดึงไม่อยากให้ดึงนะให้ดูแค่นี้พอ คมๆตึงๆนะครับนี่เลย ปิดพอไม่ต้องดูเยอะตรงนี้ครับเพราะสีมันเดิมพอรถมันโดนมามันไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนนะครับ เดิมๆนะครับ จริงๆไม่ต้องแกะก็ได้กระดูกงูนะครับแกะให้ดูอ่ะฉนวนกับความร้อนเดิมๆนะครับตึงๆแน่นๆ หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับสายไฟเรียงสวยธรรมชาติเลยครับเนี่ยรอยซีลซิลิโคนเดิมๆไม่ลงไม่นักเรียงสวยเดิมๆนะครับเดิม ตรงตะเข็บนะเนี่ยตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บทางท้ายนะเดิมเดิม เนี่ยครับไฟก็เป็นของเดิมเลยแซนเล่เดิมๆนะครับหมุดเป็นอาร์ตสายพงแต่พรมนะพรมนะเบาะเก็บกว้างๆนะ Vios เนี่ยกว้างมากนะครับยางอะไหล่เดิม อ่ะยางอะไหล่เดิมไม่ลงไม่แรงอยู่ครบรอยซีลซิลิโคนก็เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รอยซีลซิลิโคนก็อยู่เดิมๆนะครับเนี่ยเดิมเดิม เดิม เดิมสนิทเลยอ่าโอเค สรุปกันดีกว่า อ่ามาสรุปกันเลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับ เป็นรถปี สิบเก้า นะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน บาทนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะ รายได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หรือ สอง เท่าของค่างวดนะครับ หกพัน หมื่นหรือ หมื่นสองพัน นะครับ ออกได้เลยนะครับ ผ่อน หกพัน นะ ใครสนใจคันนี้นะครับ ทักหาผมโทรผมด่วนเลย หรือที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝาก Vios ตัวท็อปรุ่นนี้ไว้เป็นหนึ่งในดวงใจนะครับ แล้วโทรหาผมด่วนๆนะครับ ก่อนที่ มันจะไปนะ จะเป็นของใครนะครับ รอเลยรอชมเลยนะครับ ใครอยากได้นะครับอึดถึกทนประหยัดรีบโทรหาผมทักหาผมด่วนๆเลยนะครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ ด้วยนะครับผมคันนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า หรือโปรขับฟรี เก้าสิบ วัน คันนี้จัดให้